ส่งยิ้มให้กันหน่อยนะคะ เพราะวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของความสุขคือ เราจะยกระดับความสุขและชีวิตของเราให้ดีขึ้นและมีความสุขนิรันดร์ หลายๆคนอาจจะคิดว่า เป็นไปไม่ได้หรอกประภา เพราะว่าทุกวันนี้ฮะ สิ่งแวดล้อมที่ไม่เราอยู่หรือว่าปัญหาสังคมหรือปัญหาครอบครัวอะไรต่างๆใช่ไหมทำให้เราต้องมีเอ่อต้องคิดอะไรต่างๆมากมาย เพราะความคิดนี่แหละทำให้เราเกิดความทุกข์ เพราะฉะนั้น เราจะมีวิธี เอ่อแก้ไขสภาวะนี้ได้อย่างไร ก่อนอื่นนะเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่า บนโลกใบนี้นะ เมื่อเราเกิดมาใช่ไหมไม่มีใครกำหนดหรอกว่า คุณเกิดมาแล้วจนหรือรวยหรือ คุณต้องมีความทุกข์เท่านั้นนะ จริงๆอ่ะเอ่อความปรารถนาของ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อพระเจ้าหรือว่า จักรวาล ทุกคนเกิดมา จักรวาลจะมอบพลังชีวิตให้กับคุณ นั่นคือพลังชีวิต ที่สร้างความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยในทุกด้านให้กับทุกๆคน แต่ทำไม ทุกคนเกิดมาถึงมีความรู้สึกที่แตกต่างกัน เพราะอาจจะเกิดจากความอะไรคะ ความไม่รู้และไม่เข้าใจ บางครั้งเราก็อาจจะบอกกับตัวเองบอกว่า ฉันเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่จน ฉันก็คงจะอยู่ในสภาพนี้เท่านั้น ไม่สามารถที่จะ ไต่ระดับหรืออะไรแบบให้ดีขึ้นกว่าเดิม จริงๆแล้ว สิ่งเหล่านี้นะ คุณต้องตัดออกไปในจากชีวิตและจิตใจและจิตวิญญาณของคุณว่า คุณสามารถที่จะร่ำรวยได้ด้วยตัวของคุณเอง ฉะนั้น คุณต้องเข้าใจความหมายของชีวิตก่อน ชีวิตคืออะไรคะ ชีวิตคือ การสร้างความสุขให้กับตัวเอง ด้วยทางกายนะเออรอบรอบนอกของเรานะ ภายนอกของเราก็คือตัวตนของเราเนี่ย เออ นะ ทางกายหน้าตารูปร่างอะไรเงี้ย เออ เราต้องใส่ความรักและความปรารถนาดีให้กับ ตัวของเราก่อน เราอาจจะอยากแต่งตัวสวยๆ เออ ถามถามว่าเสื้อผ้าหรืออะไรเนี่ย ที่เราประดับตกแต่งอยู่ อาจจะไม่ต้องแพง แต่เราก็รู้ที่จะทำอย่างไรให้มันรู้สึกดีสะอาดสะอ้านนะ กินของอะไรที่มันมีคุณค่าและมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะ คือคือการดูแลร่างกายของเราให้ดีนั่นเองนะคะ ค่ะ นี่คือกฎข้อหนึ่งนะ ข้อสองก็คือจิตของคุณน่ะ คุณอย่าเอาเอ่อสิ่งที่ ลบๆอะที่รู้สึกแบบหนักหัวเข้าไปในสู่จิตของคุณ ถ้าคุณตอกย้ำนะ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆเข้าสู่จิตของคุณคุณอาจจะพูดบอกว่า คุณชีวิตของคุณจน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 อะไรใช่จะคิดว่าโอ๊ยฉันดีไม่ได้หรอกฉันเกิดมาในในสภาพครอบครัวแบบนี้ที่จนหรืออาจจะเพราะว่า ฉันเป็นอยู่แค่นี้แหละฉันไม่สามารถไปได้เพราะฉันจนอะไรเงี้ยถ้าคุณพูดตอกย้ำมันก็จะเก็บสะสมให้ในจิตของคุณหรืออาจจะเป็นหนี้สินมากมายพูดอย่างนั้นอ่ะโอ้ยเมื่อไหร่หนี้สินจะหมดหรืออะไรใช่ไหมเป็นหนี้ตรงนั้นตรงนี้โอ้อะไรสารพัดเนี่ยที่คุณพูดเรื่องลบๆเข้าสู่จิตของคุณใช่ เมื่อนานวันสะสมมวลตรงเนี้ยมันเป็นมวลหนัก ที่มวลของมันจะเป็นเอ่อ ถ้ามองแล้วเป็นมวลที่รู้สึกเหมือน เหมือนกับจะเป็นมวลหนักแล้วก็จะเหนียวแน่นนะมันจะ ถ้าพูดเปรียบเหมือนที่หมอภาเคยย้ำได้เหมือนเหมือนขี้โคลนที่เหนียวหนึบเนี่ยไอ้เนี่ยมันจะสะสมตอกลึกเข้าไปในจิตของเรา เมื่อมันสะสมไปนานๆตรงเนี้ยมันก็จะ เอ่อฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราเพราะฉะนั้นชีวิตหรือความเป็นอยู่ของเราอ่ะ มันก็จะมี มวลตรงนี้อยู่ในจิตมันก็จะเชื่อมสัมพันธ์ใช่ไหมอย่าลืมว่ากฎของธรรมชาติคืออะไรคะ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันนะ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันเมื่อ มวลตรงเนี้ยมันอยู่ในกฎเนี่ยมันกดทับอยู่ในจิตของเรา มันก็จะ ผุดขึ้นมาทำให้เราคุ้นคิดถึงสิ่งสิ่งลบๆต่างๆอย่างนี้มากมายนั่นแหละ เป็นบอกเกิดที่ว่าเราไม่สามารถจะหลุดพ้น เราไม่สามารถจะหลุดพ้นจาก เอ่อความ เอ่อความทุกข์ความจนหรือความอะไรต่างๆที่เราพยายามจะหลีกหนีไปแต่เรากลับใส่มันเข้าไปในจิตของเรา อย่างสม่ำเสมอใช่ไหมฉะนั้นคุณต้องหยุดนะ หยุดและตัดขาดกับการพูดจาที่ ไม่เป็นมงคลกับชีวิตอ่าอย่างนี้ดีกว่านะคะอ่า เพราะว่า จิตวิญญาณมันเก็บไว้ข้างข้างในเนี่ยมันยากที่จะปลดปล่อยไปได้ถ้าคุณไม่รู้วิธีการหรือว่าถึงจะรู้วิธีการแต่การที่จะไม่ให้ปลดปล่อยออกมานั้นมันต้องใช้พลังที่มากเพียงพอที่มันจะหลุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าเพิ่งตกใจว่า ในเมื่อฉันอายุขนาดเนี้ยฉันคิดแต่เรื่องลบๆไม่ดีมันใส่ไปในจิตของฉันแล้วฉันจะเอามันออกได้ไงหมอภาบอกว่ายากใช่ มันยากแต่คุณ ปรารถนาปรารถนาความสุขที่แท้จริงหรือเปล่าล่ะถ้าคุณปรารถนาที่ เออความสุขที่แท้จริงในอนาคตคุณก็ต้อง พร้อมที่จะกระทำนะและหมอภาก็มีเคล็ดลับต่างๆมากมายที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้ หลุดออกไปจากตัวตนของคุณได้อย่าง รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณต้อง อะไรคะ คุณต้องจดจ่อ แล้ว ทำซ้ำๆๆมันถึงจะเกิดผลใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราทำตัวเหมือนกับเอ่ อการเติบโตอ่ะเราทำตัวเหมือนกับเมล็ดพันธุ์พืชใช่ไหมเออที่ที่เมื่อเราไปหว่านกับบนพื้นดินนะ มันก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ ด้วยทุกวิถีทางของมันไหมสังเกตดูไหมบางครั้งมีมีเออหินแตกหินย้อยหรือว่าอาจจะเป็นเอ่อคอนกรีตอะไรเงี้ย เมื่อเมล็ดพืชอ่ะมันหล่นไปในนั้นทำไมมัน บางครั้งในนั้นมันอาจจะเป็น เอ่อสิ่งที่แห้งแล้งนะ ไม่มีน้ำไม่มีอะไรเงี้ยแต่ทำไมมันถึงพยายามที่จะ เอ่อหลุดรอดออกมาจาก หินหรือว่ารอยแตกใช่ไหม ของคอนกรีตหรืออะไรต่างๆได้เนี่ย เราต้องนึกถึงสภาพตามความเป็นจริงว่าเราต้องทำตัวเหมือนเมล็ดพันธุ์พืชที่พร้อมที่จะเจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลานะคะค่ะ เพราะ ถ้าเราคิดได้อย่างเงี้ยก็เหมือนกับเขาเกิดสติภายในจิตและสติของเรามันกำลังเติบโตขึ้น ตามขั้นตอนที่เราได้เรียนรู้และเข้าใจใช่ไหมฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ที่หมอภาอยากจะตอกย้ำนะตอกย้ำว่า คุณจะต้องทำแบบซ้ำๆบ่อยๆนะอย่างที่หมอภาเคยนำเสนอในคลิปต่างๆถ้าคุณปรารถนา ถ้าคุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยากหรืออะไรสำหรับคุณแสดงว่าคุณไม่ เอ่อไม่ต้องการและปรารถนาที่แท้จริงเหมือนกับว่าคุณต้องการเอ่อ อ่ะมีเงินมีเงินออมใช่ไหมคุณต้องการมีเงินเก็บเนี่ยในบั้นปลายชีวิตอาจจะล้านสองล้านหรือสามล้านแต่ว่าล้านแรกที่คุณจะต้องเก็บคุณจะต้องได้ล้านแรกก่อนใช่ไหม คุณจะต้องทำอย่างไรเมื่อคุณมี เอ่อมีมีเป้าหมายใช่ไหมมีจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายของคุณชัดเจนตรงนี้ และคุณต้องมี ความศรัทธาและซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่คุณลงมือกระทำนะ สิ่งสำคัญคือการที่คุณลงมือกระทำถึงคุณจะร้องขอ เซ่นไหว้ขอบูชาแบบยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถ้าคุณไม่ลงมือกระทำ เทพเจ้าหรือจักรวาลไม่สามารถที่จะหยิบยื่นสิ่งนี้มาให้คุณได้เพราะฉะนั้น คุณต้องลงมือทำพร้อมกับความมุ่งมั่นและชัดเจนและความศรัทธาอย่างเหลือล้นภายในจิตของคุณใช่ไหม นี่คือสิ่งที่หมอภาจะตอกย้ำ ตอกย้ำภายในจิตของคุณให้เข้าใจก่อนว่าการที่คุณจะท่องบทขยานอะไรสักบทหนึ่งให้เข้าใจโดยคุณไม่ต้องดูเนื้อใช่ไหม บางคนอาจจะเออใช้เวลาแค่ไม่นานบางคนอาจจะใช้เวลาคือหลายๆรอบหน่อยถึงจะเข้าใจเออ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่คุณต้องกระทำมันต้องอยู่ภายในจิตของคุณ อยู่ตลอดเวลาเหมือนกับคุณจะท่องเอ่อบทขยานหรือร้องเพลงอะไรที่คุณชอบคุณก็ไม่ต้องพยายามใช่ไหมคุณจะร้องตรงไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้คุณก็จำเนื้อได้หมดเนี่ยนั่นคือมันฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณหรือว่าจิตวิญญาณของคุณใช่ไหม เมื่อมันฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณเสร็จแล้วใช่ไหม คุณก็จะรู้สึกถึงความปรารถนาของคุณทุกเมื่อ คุณต้องการเงินหนึ่งล้านบาทภายในหนึ่งปี ในจิตของคุณก็จะต้องตอกย้ำเพราะฉะนั้น ทุกๆเช้าสิ่งที่คุณกระทำก็คือมีเงินแล้วก็เก็บหรือแบ่งเงินของคุณกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เรียนรู้ว่าแบ่งเงินของคุณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเก็บ เรียนรู้การแบ่งเงินกี่เปอร์เซ็นต์และเพื่อความรู้เหลือเพื่อร่างกายของคุณใช่ไหม และทุกๆเช้าที่หมอภาบอกเคล็ดลับอีกอย่างคือคุณต้อง เติมเงินใน กระปุกออมสินหรือตุ่มเงินตุ่มทองของคุณที่เก็บไว้ทุกๆวันมากน้อยแค่ไหนนี่ก็เป็นการเตือนสติของคุณหนึ่งก่อนว่าคุณต้องการเงินและปรารถนาเงินใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้น สิ่งนี้ล่ะมันต้องอยู่ภายในจิตของเรา ทุกนาทีไม่ใช่ประเดี๋ยวประดาวนะ เอ่อเหมือนกับคุณสวดมนต์ใช่ไหมสวดมนต์ขอขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะมีความรู้สึกเมื่อคุณต้องการเมื่อคุณสวดมนต์หรือร้องขอเท่านั้น แต่เมื่อคุณหยุดการกระทำแค่นั้น ทุกอย่างก็จบและหายไปอันนั้นคือเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องและปัด เอ่อจักรวาลก็ไม่สามารถที่จะส่ง สิ่งที่คุณร้องขอให้ได้เพราะฉะนั้น ทุกอย่าง อยู่ที่ ข้างในนี้ คุณต้องเข้าใจมันก่อน คุณถึงจะเดินต่อไปข้างหน้าได้ ถ้าคุณไม่เข้าใจจากข้างในของคุณ คุณมีเงินหาเงินมาได้เท่าไหร่คุณก็หมด คุณพยายามจะแสวงหาความสุขหาบ้านหารถที่คุณปรารถนาสุข คุณก็หมด ความทุกข์ ความจนอะไรต่างๆก็จะกลับหาคุณเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญนะ เราต้อง เข้าใจถึง โลกภายในก่อนเราถึงจะยกระดับ ความสุขชีวิตของเราได้อย่าง ยั่งยืนอย่างแท้จริง และพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจากใจนะคะ